ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
คริสตจักรแห่งนี้เขาเห็นว่าเราลำบากตาก็เริ่มมองไม่เห็นให้มาอยู่ที่นี่อยู่แบบไม่ต้องเสียค่าเช่าแต่ว่าเราทำงานแรกทำความสะอาด
ครับ อ๋อ ลำบากยังไงครับพี่เขาถึงชวนมาอยู่
พี่เอ๋มีสามี
ครับ
มีลูกแล้วก็มียายพอเราเริ่มตามองไม่เห็นเขาก็บอกว่าเขาอาย ที่มีเมียตาบอด เขาขอเลิก แล้วพี่เอ๋ก็ เอาลูกกับยายออกมาเช่าบ้านอยู่ แล้วตอนหลังลูกแต่งงานเขาก็ไปอยู่กับสามีแล้วเขาก็เอายายไปด้วยแล้วก็ให้พี่เอ๋อยู่คนเดียวค่าเช่าบ้าน 2,500 ไม่ไหวค่ะจ่ายคนเดียวแล้วอยู่คนเดียวมันไม่ไหว
มีความยากลำบากในการที่จะจ่ายค่าเช่าบ้างก็เลยถามเขาว่าย้ายมาอยู่ที่โบสถ์นี้เลยดีไหมมาช่วยดูแลรักษาโบสถ์หน่อยหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ทำงานโบสถ์หลายที่เนี่ยบางทีก็ต้องไปไปมามาก็เลยชักชวนว่าคุณพรรณีมาอยู่ที่โบสถ์นี้นะ
ตอนแรกอาจารย์คิดว่าเราอยู่คนเดียวชวนเรามาอยู่ที่นี่แล้วพอลูกสาวเขามีปัญหากับสามีเอาหลานกับยายมาให้เราที่นี่เอามาทิ้งอ่ะ
หลานเขาก็แบบเขาไม่สบายใจยายอยู่กับเขาอ่ะเขาบอกว่าให้มาอยู่ที่นี่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเพราะอะไรเลยมาอยู่นี่ก็เลยอยู่ตอนที่ยายย้ายมาอยู่นี่เอ๋เขาก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
พี่เอ๋เนี่ยมีปัญหาเรื่องตาเรื่องการมองเห็นถูกไหมครับ
ตาข้างขวาบอดสนิทข้างซ้ายเห็นประมาณ 20%
มีอุปสรรคบ้างไหมครับทำหน้าที่แม่บ้านของโบสถ์
บางทีเรามองไม่เห็นเราหาของไม่เจอของต้องไว้ที่เดิมตลอด
ชื่อไบเบิ้ลครับ อายุ7 ขวบครับ ผมสงสารคุณยาย เวลายายมองไม่เห็น ยายชอบเตะเก้าอี้ ผมก็สงสารคุณยายครับ เวลายายหาของไม่เจอ ยายก็ให้ผมไปหาของให้ครับรักครับรักยายครับ
ในทุกๆ 2-3 เดือนนั้นเนี่ยนะครับจะมีโลหิตฝอยเนี่ยในตาของเขาเนี่ยเกิดแตกขึ้นมาทันทีที่แตกขึ้นมามันจะพร่าคือยิ่งมองไม่เห็น20% ที่เหลืออยู่เนี่ยกลายเป็นเหลืออยู่ 5% เลยทำนองนั้นนะครับถ้าเขาบอกทันนะคือหมายความว่าผมจะรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลถ้าเป็นลักษณะว่าไม่ทันจริงๆแล้วมันจะมองไม่เห็นตั้งแต่เดือนหนึ่งถึง2 เดือนเลยนะ
คือเราเป็นแม่บ้านของโบสถ์เนี่ยครับทำวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์พี่เอ๋ทำอะไรครับ
ออกไปทำงานเป็นแม่บ้านนะคะเพราะเป็นคนที่เราเคยไปทำงานให้ตอนที่เรายังดีๆอยู่แล้วพอเรามองไม่เห็นเขาก็สงสารมั้งคะก็เลยเรียกกลับไปทำ
เคยจ้างกันอยู่แล้วป่ะครับ ครับ
เริ่มจากที่คุณแม่อยากหาคนมาช่วยงานบ้าน ก็ทำงานดีไว้ใจได้ แล้วก็เขาจะรู้ใจแม่ แม้กระทั่งบางทีพี่ไปต่างจังหวัดจะเดินทางหลายๆวันเงี้ยก็จะให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนแม่
โอเคนิสัยเขาดีวางใจได้อะไรได้เขาทำงานเรียบร้อยคนซื่อๆเพราะเราสงสารรู้กันว่าเขาเป็นยังไงยังไงว่าเขาไม่มีคนดูแลไม่มีอะไรเขาต้องทำมาหากินตรงนี้ใช้จ่ายใช้กินพวกนี้
ในความรู้สึกของพี่เนี่ยก็ช่วยเหลือกัน เราก็กลัวเกรงใจเขาเหมือนกันว่าฝุ่นเยอะนะเอ๋เธอตรงนี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวฉันจัดการเองเลย แล้วยิ่งมารู้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเลยยิ่งแบบเฮ้ยเราต้องช่วยอ่ะ
พี่เอ๋ต้องตาบอดจริงๆพี่เอ๋จะสู้ค่ะเพราะว่าพี่เอ๋มีหลานมียายที่พี่เอ๋ต้องดูแลอยู่
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมาได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22